สวัสดีครับ พบกับช่อง NineMeow อีกครั้งนะวันนี้จะมาเข้าสู่คอนเทนต์ Vanguard Fight D นั่นเอง โอ้โห คิดถึงภาค D กันไหมครับผมไม่
อ้าว
อ้าว อั<laughs> นนี้เป็น deck ใหม่แกะกล่องที่เพิ่งมา2018ที่ล่าสุดเลยครับเป็น deck อะไรครับ
จาก GTD 01ครับ
โอ้โห นี่เราเกิดทันไหม
ไม่ทันครับของพี่ชายยืมมา
อะไร
นี่ครับ กล่องใหม่
กล่องใหม่ล่าสุดไม่ฟอยด้วย
แต่อันนี้ไม่มีในกล่องนะ
เออกล่องล่าสุดเป็น art แบบโง่ๆไปนะไม่ได้ไม่ได้ต้อง art เก่าๆเก่าๆเนี่ยครับ
มันย้ำคำว่าเก่าเลย
เออ ก็แก่เราแก่ๆกันแล้วพี่เราจะ30แล้ว
ฮะ
เออ มาสู้กับ deck ระดับหัวกุนะครับ เป็น deck ของ ทรานซิสเตอร์นะครับ soul blast 6 soul blast เกโซใบทุกตัวบวกหมื่นนะ
เด็กอะไรวะ เฮ้ย
เบนวอตบวกตัวละ40,000 50,000นะ เออ คุณมาหมิ่นผมอย่างนี้
อันนี้คอนเทนต์เลยนะ
หัวแถว vs หัวคุนะครับผม อ่ะเหมือนเดิมครับโคชิบะไลกูดเริ่มก่อน
ยังไงจะรอ ไหนไหม
แวนเหรอมาดิพี่จะเล่นแวนอยู่
จะรอ จะรอก่อน
ตอนนี้เปิดไลท์ให้ดูหน่อย
มาหนึ่ง
ไม่รู้หรอกพี่มาแล้ว
สปอย มาสปอยสัก
ไลกะเริ่มก่อน วาตาชิวะเริ่มก่อน
กูพูดไม่ได้
มึงลูกครึ่งเหรอ
ครึ่งไทยครึ่งอีสาน
เฮ้ยอย่าออกไปนะ
วาตาชิวะเริ่มก่อนเริ่มไงด้วย
จั่วการ์ด 5 ใบ เฮ้ยชนะแล้ว
เฮ้ยขนาดเลยเปลี่ยน 3 การ์ด
เปลี่ยน 2 ใบ
เซิร์ฟแต่เดือนไม่เจอวะพี่
กูแพ้อะไรอย่างเงี้ย
เซิร์ฟไปมีรถไลน์ได้ไหม
คนดูชอบ request มาครับว่าทำไมถึงไม่เล่น
กูไปไม่
deck นี้บ้างอ่ะกูเล่นให้ละก่อนเลย
ไอ้นี่คือแม่งเลย
สนุกกว่าไดจิเวลคุณตรง
ขนาดเลย
เออแม่งตัดเครื่องชนนะไม่มีอะไรเสียละชีวิต นะแต่นอก
สำหรับวันการ์ดโคโนดัน
แวนการ์ด จีโวเนสดาโกคิโต
อะไรนะจีเวลอะไร
เฮ้ยแต่มีการ์ดที่ผมจะเล่นอยู่ทำไม
จีเวลเนสดาโกคิ
ผมร้อง
จีเวลเลียนใช่ป่ะ
เนีย
ยูเนียนอารีนา
เนียดเหรอ
เอ๊ะ
แต่ฉันก็เนียดไง
เก้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบทิ้ง critical ที่มึงจั่วมา
ยูเนียนไง ผมไม่เล่น โอ้ยเขาเล่นเต็มพี่เจ้าเล่น
ride เป็นสตีฟสตีฟ skill ลาก soul charge trigger
เล่นพี่เจ้ามีเล่น
ผ่านเลย
ฉันจั่วครับ
จะเล่น
perfect มาก
เจออะไรวะเนี่ยบูธเหรอ
เพราะว่า
ใช่แล้วล่ะ
หนักไอเรื่องสุดปวดผมมา
ทิ้งอาลีฟเลยไม่ได้ใช้บ่อย
เฮ้ย โอเค
เดียวนี่นะ
ไลเป็น
โอ้ยฝ่าย
เมซาเกียดากอนเริ่มหลังจนหนึ่งครับ
มันเรื่อยๆเลย
โอ้ยพี่ชาย
แล้วก็ สกิลเมซาเกียได้รับเครสโคโนเจ็ต
ทำอะไรเนี่ย
โอทีอะ
แล้วก็จนหนึ่ง
ไม่ทำแล้วพี่วันนี้ขี้เกียจแล้วเหนื่อย
มาเลย
คอกุนกุลำสาวชาร์จคี
ยุ่งควยแล้วหนา แม่ง
คอกุนกุลำชายชาร์จ
ทำงานแล้ว ร้อนยัง
เกตหนึ่ง
อะไรเนี่ยพี่ชาย
รอแล้วรอแล้วพี่
เพราะว่ามันหนักไม่โต
บัตเทิลเฟสโจมตี 8,000
ride
เรื่องของมัน
critical trigger all van
โอ้ย 8,000 ครับเจอเข้า
ride เข้ามา
บอร์ดครับ
เข้า turn จั่วการ์ดหนึ่งใบ
ไม่แต่
ทิ้ง critical trigger เพิ่งจั่วมา
ก็ไม่เชิงอ่ะ
ride recharge skill ยัดศูนย์จั่ว
น้อยเรื่องคือแบบ
ดิชาร์จโซเยอร์คอนโล
วันนี้ผมเข้าไปเรื่องโกดัง
ใช่ คอ
เข้าโกดังเฉยๆไม่รู้เพราะว่ามีของ
เฮ้ยเวนลู
คนนี้ skill ครับผม
จากเซเว่นมาหมดเลยผมบอก เลย
soul blast ตัวเกรดหนึ่งหนึ่งใบ
ตอนที่มี
จากนั้นหยิบเกรดศูนย์สองใบจาก zone เข้า soul
เนี่ย ของเขาก็จะพัดมาเหมือนกันครับเลยของเยอะมาก
ของซับคีออส
เกรดหนึ่งหรือสูงกว่า
ไม่ได้
เอาคน
ใช่
เหมือนกัน
มาช่วย
ไม่ซับคีออส
ขอพัดประมาณแบบ
ทั้งหมดแหละ
ซับอามาเจต้า
เอ้ยเอ้ย
วันนี้โดน 100 กว่าออเดอร์จ้างมา
คอนี่ คิดครับไม่มีเกรดศูนย์เลย
คน
แค่นั้นก็ดีจะได้แบบอย่างน้อยก็ไม่ต้องไปจับอย่างน้อยมาช่วยมึงช่วย
ขึ้นมือ
ถามว่าพอไหมไม่พอ
คิดแล้วแค้น
มันคืออะไร
อย่างน้อยก็มาได้ว่ามันก็
คนนี้เข้า soul แหวน
ลด
เฮ้ย
การดองแล้ว
เอาเลยเหรอ
1 2 3 4 5ไม่มีอะไรไม่มีเกรดนี่บวก 2,000
ก็จริงๆ
รู้อยู่ไอ้เหี้ย
ทำทำไมไม่มีบวก 2,000 ทำ
มีนี่ไงคนนี้ skill CD 1ครับ
อะไรได้ฮะ
เอาเกรดศูนย์มายัด
ไอ้พวกนี้ปะ
soul
ครับ
หยิบเกรดหนึ่งหนึ่งใบขึ้นมือ
พวกบอร์ดเกม
เฮ้ย
เกมเหรอ
เออ rerun
เพื่ออะไรวะ
1 2 3 4 5 เพื่อ5 ใบนี่ไงล่ะ
ของกลับคือของอ่ะ
ครับ
คอคุณลูเอ้ยเพนลู
หยิบไปแล้วไปดราม่า
ไอ้
แปด
เหี้ยหนักๆอ่ะเฮ้ยของดีแน่เลย
ตีผู้หญิงเลย
โอ้ยติ๋มไม่กาด
ไอ้เหี้ยเปิดมาข้างในไม่ตรงปกเนี่ยเปิดมาขนาด
หมื่นแวน
GTX 5090เนี่ยเปิดมามัน 5090โต้
โอเวอร์เข้า
ได้
ใช่ไหม
เพนลูอีกใบหนึ่ง
ถ้าถึงเข้าสู่เลยแปะสติ๊กเกอร์ไว้
18ใส่
แล้วทับ120นะ
แวนเลย
ไม่กาด
เปิดมามันก็รับเยอะ
แม่บอกแล้วกินไปแล้ว
สแตน
ผ่านเลย
แม่มาหมดเลย
รอ
เอาของกลับมาเขาไม่เอาของเขาคืนฟรีคืน
กัดแดมเดก็ช่วย
พี่ส่วนใหญ่พวกตามนี้
ทิ้งเป็นวอลเลย
ที่คือเขา
ตีเกีย
แล้วรับคืนได้ไหม
ไลท์สโมเกียดราก้อน
โอ้ กี่แสนนะพี่ไม่รับคืนอ่ะ
ก็เพราะว่าเอาไปเลยซื้อไปแล้วไม่รับคืน
สโมกมุก
ไม่ทีนี้เหมือนเขามาฝากขายที่ซื้อไป
คอจีจี้สวัสสองตัวหนึ่ง
อ๋อเป็นการฝากขายเหรอ
โกงจัด
ใช่บีเอสส่วนใหญ่ที่เขาว่ากันอ่ะคือฝากขายเขาเหมือนไม่ได้รับซื้อ
คออีเดน
เฮ้ย
อยู่แล้วเขาแค่แบบ
เชียร์ทิกเทค
เอาไปขาย
อ๋อพื้นที่เหรอ
จังหวะพื้นที่วางขายถ้าขายได้เขากินเปอร์เซ็นต์
อ๋อโอเค
ใช่ แต่นี้คือเขาเอาของกลับมาเพราะว่าเหมือนมานานเกินแล้วไงแล้วเขาแบบ
จีจี้ตีข้างไปพันจบไปเถอะ ตีแวนมือหนึ่ง
มันนานเกินค่าโต๊ะเขาเลยตีของกลับมา
ปล่อยเลย
บอส
หนึ่งดาเมจ มันนี้
18,000
พีเทคพี่ด้วยเว็บ
ตีคืนกลับมาทุกสาขาในประเทศไทยอ่ะ
5,000 กับเทค
ก็เปิดแล้วก็รีรอบใหม่ว่า
มาเลย
แต่
รอบเดียวรอบใหม่นะ
ใช่ใช่ล็อต
มือคุณดูหลอยๆนะ
เนี้ยคือล็อตที่
แน่นอนผมมาทิ้งคิดข้ออีกใบหนึ่งที่จั่วได้เองเลย
โอ้โห
โปเกมอน
ไล่
มันกะไอ้มันกะที่อะไรโปเกมอน
ดาบมารผ่าท้องฟ้าทานโรสเกอร์
เออว่าอะไรมันไม่ได้ไฟอ่ะ
เฮ้ย
คอเป็นวัชไวเลอร์
เดี๋ยวคุณเจอลำแสงผามิติผม
โซชาร์จทิกเกอร์อีกแล้ว
ไอ้นะ
เพอร์เฟกต์มาก
เฮ้ยเผื่อคุณจะชอบ
โปเกมอน
คอเพนลู
เขาแข่งแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
สกิลอินเฮลพีท
โปเกมอนอะไรโปเกมอนไง
โซบัส
อะไรการ์ดอะ
หยิบเกรดศูนย์เข้าโซ
แข่งกันเลย เอาไปก็ได้แล้วแต่ได้หมดเลย
เปิด
1 2 3
รอเลย
รถไฟ
4 5 6 7
ปอยเก่งอยู่แล้วมึงจะหลอก
ใช้กี่ใบ
6 ใบ
มา
โง่ไปโดนตาย
ขึ้นหน้าขึ้นหน้า
เฮ้ย
ตัวจะคาใส่แม่งเลยเหอะ
เรียกการ์ดเอา unit ทุก
พอมันโง่หมดเนื้อก็รู้ว่าออกมาเก่ง
หนึ่งตัว
ตัว
ไอ้เหี้ย
บอกเลยไม่ต้องรอหรอกรู้เทคหรอก
สกิลทรานซิสเตอร์บอกว่าโซบัสเกรดศูนย์1 2
มันจะไม่เลย
ไม่บอกว่า
3 4 5 6
ที่ให้ตามตัวเอง
บวกหมื่นทุกตัว
เดี๋ยว เนี่ยข้อแรกมันหงายตัวเองได้ไหม
แข็งแกร่งเลย
อันนี้ลงมานานยัง
เทคเก่าบอกว่าความหนึ่ง
เพิ่งลงมาเมื่อกี้
หงายจีโซนอะไรก็ได้หนึ่งใบที่ให้ตามจีโซน
แล้วก็โซชาร์จ 6ด้วย
โซชาร์จหก
หงายหงาย ถ้าเปลี่ยนเทค
หงายตัวเอง
อยู่ตรงนี้เลย
หงายไม่ ที่ให้ตามตัวเอ้งที่หงายให้
โอ ย
1 2
แต่งตัวเองไม่ได้หงายไม่ได้
ไม่ได้หงายไม่ได้
3 4
GB 3ไหม
ไม่ตีสาม
5 6
น่าจะโดน3
โอ้โห
ไม่สาม
ปุย 30,000 นั่นเลยบอส
น่าจะเป็นปกติน่าจะเป็น เจนหนึ่งแต่ว่าไม่
โอ้รามจะแตก
มีหงายเทคไม่มีเทคหงายตัวเอง
ไม่บวก
ตัว
มีแวนซัดเลย
เจนสอง สอง
เข้า
สองก็ทีเดียว
ซัดเลย
ห้ามเป็นใบแรก
สองก็อีกทีเดียวอยู่ดี
ทวินไดรฟ์
มัน
ต่อทิกเกอร์พลังนี่
ผมว่ามันไม่มีเทคหงายตัวเองแล้ว
โชว์การ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เช็คฮิวทิกเกอร์
เฮ้ยฮิวได้ด้วย
ฮิวได้ ทิกเกอร์เต็มกองแล้วบอกเพื่อนกันอ๋อนี่
มันต้องเป็นมาร์คหมู หงายมูจินหลอด
ไม่มีพลังแค่มาแล้ว
แล้วก็ไลท์มาร์คหมูอีกรอบนึงหงายมู
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยเล่นเด็กอะไรโคตรเก่งแห่งโลก
จินหลอด สแปมมาร์คหมูกับมูจินหลอดไปเรื่อยแล้วค่อยไซส์มูจินหลอด
โหดจัด
นี่ตี
เหี้ย
3,800
เชี่ยไม่การด
ใส่วันกัด
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยคุณจะตัวขายโคไม่
บอดครับ
ฮะนับไหม
เลย
ไม่การดรอจุหนึ่ง
พูดตรงว่า
พลาดเลย
ไม่ใช่ไง
stand and draw
ผมไม่หวังมูจินหลอดหรอกผมหวังไอ้ตัวผีนั่น
สบายสบายมาก
ผีมันเก่ง
จงนำทางสู่อนาคต และจงบททางสู่โลก ไลโคโนเจ็ตดากอน
พอดีวะ
skill ของสโมเกียโซบัสหนึ่ง ค้นหาเกียร์สามขึ้นมือหนึ่งใบ เอาเป็นอาลีฟขึ้นมือ
เออ
perfect ตัวแอดเลย
ไอ้ทีมเหมือน
มันนั่งที่สิ
จะ นั่งไหนกูมาย้าย
โอ้
ตัวโคตรโกง
มาตรงนี้มึงก็มา
ยนั่งไหนเนี่ย
นี่เอาเพลงแบบ
ที่แบบแรนดอมอยู่นี่
จากนั้น เจเนชั่นโซนลิเลียน
เดี๋ยวมันก็ไม่แคมป์
เจเนชั่นโซนไคโฮ
จงปรากฏขึ้นอนาคตที่ช่างปัญหาอย่างแท้จริง
ไอ้เหี้ย ไม่ โน้บอกว่า เอาเมตาตัวผีของอ่ะ
สไลด์เจเนเร
แพ้โยคีไม่ชนะใครเลย
ชั น
ตัวเบียร์คิดเดียวนะมึงบอกมาเบียร์คลิปกูอีก
มังกรกระโดดกัด
เกมแรกเอาไปโดนลง
เฟดไรเดอร์ดราก้อน
ไอคนที่ฝากเป็นเฟรไลเดอ
ไม่ตีไลท์ตัวกันตักไปล่างลีไล
ร์
สไตล์สกิลของโคโนเจ็ตบอกว่าเมื่อถูกสไตล์ทับ
กูเล่นไงไอ้เหี้ย
เราฝึกไม่พอไง
คอนเตอร์บาร์หนึ่ง นำเรียกการหนึ่งใบกำใต้กอง กำเป็นซาเบนวอช
ไอ้เหี้ย
จากนั้นใช้สกิลของสตีเมสดากอนจากบนมือ
การที่ว่าแน่
ทิ้งตัวเองเสิร์ชหา
แต่เอาเด็กนี้ลงไม่เปิดใหม่เลยแต่ว่าจะเอา
โอโนเช็คเดียว
โคโนเจ็ตดากอนจากกองหรือดรอปโซนขึ้นมือ
ที่ ตัว
จัดมาเด้จัดมาเด้
ไปบอกแล้วว่าอ้าวว่าแบบนี้เลย
เหยียบจีจี้ลงมา
จีจี
คอ
เด้ง
เรียบร้อย แล้ววันที่เรา
อัพสตรีมดากอน
ไม่เลย กูเลย
โอเค
อนาคตที่มีเพื่อทำขาย ที่ดีมีเพื่อทำขายแน่ ย้ายบอลไปลงห้า
ส่งมาเลย
เอาบอลกิโลลงไม่มี
ให้ อีเดนโจมตี18,000 vanguard ตีฮิตยิง
ให้หมื่นเลย
โอเค
เล่นทำไม่ตามก่อน จะใส่
แล้วก็ อัพสตรีมดากอนโจมตีไม่โจมตี vanguard บวก 5,000
รัก ออก
พอ
23,000
ให้15,000
โอเค
ปล่อย
จบไปที่ตีกับใต้กล้อง ขอหนึ่งใบ ขอจีจี้
จีจีนี่คือต้องแบบตัวเต้นหน่อย
อะไรวะ
จักรจี้ ตัดเอาเลยก็ตัดต่อตัดเอาเลย
บอกตัวเองด้วย จีจี้บอกเมื่อลงสบสองจัว แล้วถ้าเกิดถ้าลงจากค่าคอร์สจะบวก5,000
พอ
ที่
เฟลเดอร์โจมตี
จากวันที่สุดครับผม
สกิลทำงาน
ไม่ใจที่
รับพลังจากเวลาและโอกาส แล้วเปลี่ยนเป็นร่างแห่งอนาคต
จะออกฝั่งอเมริกานะ
ซูพิเรียคอ
ไปที่ฝั่งที่ออกอเมริกา
ไทม์ลีฟดีกว่า อ่ะโอ้
อัพสตรีมนั่นแหละ
ไม่มีโซ
รับก็โดน
โซเริ่มหมด
อัพสตรีมนั่นแหละเอามาตีบวกพลัง
ไลฟ์เป็นนโมกา
ไม่เป็นไร
โลสูนั่นน่ะ
ตัว ไล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อเซอร์ด้าเดอะไลท์ใช่ไหมแล้วก็
โง่
ไรอะไร
วันนั้นทั้งหมด
แล้วก็จิ้มในการหนึ่งใบบวก5,000นำจีโซนที่หงายอยู่
จัดมาดิจัดมาดิ
ต้องหงายจีโซนลงด้วย
เขาไม่ให้เหรอให้อะ
จิ้มให้อัพตีมบวกหมื่น
นี่เหรอ
ครับผม
มาเลย
มันบวก5,000 แล้วก็
5,000
นี่ว่ะ
บวกหมื่นโอเค
แถวหน้าบวก5,000เพราะว่ามีเคสใน
ใช่แต่หน้าบวก
ชื่อเป็นแก้วเลย
ชาติ
5,000 สกิลเครสนะครับทิปเปิลได อีเดน
เอ้ยตัวเห็นแล้ว
ฮิลทิกเกอร์ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจพลังให้อัพสตรีม
จัดมา
เดินเช็คโนทิกเกอร์หนึ่งดา เมจ
damage check เกรดหนึ่ง
อัพสตรีมโจมตี มันการบวก5,000 35,000
ไม่ป้องกัน
เดี๋ยวโอนให้นะ
เป็นวอชไวเลอร์
จบไปเท่าได้ตีกับใต้กล้อง ขอแค่หนึ่ง
เฮ้ยของพี่เบนนี่หว่า
ขอเป็น ดูมือก่อน
ของพี่เบนนี่หว่า
ปึ๊บปึ๊บ
เออว่ะ
ขอเป็นเบนวอสเวเลอร์
จัดไป
โอ้เฮ้ยใส่ได้ร้อย
ยังคุยกันเลย
นี่ก็น้ำไม่ใส่
แล้วก็โซชัดหนึ่ง
น้ำข้นมันมีอยู่แล้วมึงไม่ใส่ทำไม
จบเชิญ
มันมีอยู่แล้ว
เล่นแบบนี้ชนะผมไม่ได้หรอก stand and draw
มันโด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 
skill ของเฮดพีท
เงียบ
soul blast เป็นโต๊ะอีก่อยเอ้ยใหม่
เข้ามาในสิรอดูไว้
soul blast เป็น PG แล้วกันใช้ไม่ใช้ PG หยิบเกียร์ศูนย์สองใบ
รอสุดแข็งแกร่ง แย่เอาไปกูให้ก่อน
จาก drop zone เข้า soul ได้
รอชม
มันยาวอ่อน
มือเหลือ
7 ใบ
เกิดเป็นสุดโง่
กับสอง dam
โนวาแกปเปอร์
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
วิกตอรี่ อะไร
สามสี่ห้าหก
ไลฟ์สดนะ
ไม่สนให้กู
ครับ
น่าจะสปอน
ไอ้เรื่องทำไมบัตตี้ครับ
แต่ส่วนใหญ่
กับมือ2 ใบ
ตาบอด
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยต่อหรือเดี๋ยวมีอะไร
เพราะนี่จะเป็นเกมตัวนี้ใบหนึ่งที่สามารถพลิกเกมได้
เฮ้ย
มาจน
The fuck
จ้างจ้าง
คิดไงวะ
ฮะ
มันคือรอจบได้ยังไม่ต้องกังวลใจกู
soul blast การ์ดหกใบ
โห
รอให้จบได้ก่อนนะ
ที่ 15,000
ไม่กังวลใจ
ใช่
วิแรงจังเลย
เก่งแล้ว
แรงดิ
ยังไงก็ได้ไม่เก่งแล้วเก่งเก่ง
กลัวปะ
โอ้กลัว
เก่ง
กลัวแล้ว
เราเชื่อไหมไอ้เหี้ย
กลัวจังเลย
สมมติฟังหัวคุยจริง
ขายเปล่าขายกูเปล่า ราคา
soul charge หก
เชื่อมือเหรอ
กูซื้อเลย
หนึ่ง normal
กูรอแล้วสักวัน
normal
ผมซื้อมา2,000
normal normal
ขายมึงต่อ
เอา
trigger
ดูนะเว้ยตอนซื้อเนี่ยแต่เอลไม่คิด
เอาไปทิ้งนะ ระวังให้ดี
ครับ
กูคิดแล้วกูทำคิดมาตลอดทุกวันทุกวันนี้บอก
มา
เมื่อวานเจอแล้วเซล
กูซื้อ
เตรียมรับมือ
2,800 มีกาบู2ใบ เจอร้านด้วย
ของไม่ครบ
ที่ 3บวกกับ18 41,000 2ได้
ไอ้ที่มึงบอกว่า ของแค่นั้นตามหาไอ้กูเสียค่า ส่งค่าเหี้ยก็เท่ากูอะกูซื้อขากาโบนึงกูตามแค่ใบเดียวง่ายกว่า
twin drive เบนวอชไวเลอร์
มันแต่อยู่
แต่คิดไป โอ้ยใส่เบา15,000ที่ข้าง
เอ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
ทำไมกูไม่สับที่ช่างมัน หมื่น
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้า
มีขอ QR code หน่อย
อ่ะผ่านเลย
ออกมาที
แล้วก็
final turn
นี่ไงสไตล์ใช่ไหมนี่กลับได้กองถูกไหม
นี่ด้วยกี่
ให้หน่อยนะให้น้องหน่อย
จงไปมาการในวันนี้ทางอนาคตและความเป็นไปได้ ไปเจเนเรชั่น
เฮียจะได้ไหน
โคโรโนดากอน
การที่
นี่คือสเตจี
เด็กคือเท ส
แหวโซการเข้า
อ่ะ 4 ปี 1
ใส่สกิล
ได้แล้ว
แต่โอเวอร์นะ
แต่คนนี้
โอเวอร์
คนนี้
โอเวอร์ก็ได้
ปกติ
คนนี้
พีจีก็ดีนะ
ใส่น้ำมันก็เยอะมันเหลือแค่นี้ไว้
คนนี้ กับดากอน
ไหม
กูไม่ได้สไตล์โคโรนคอมมานน้องใจเย็น
ได้ไหม
โร่
ทำไมเด็กไม่มีชาร์จดอกบ้างวะ
ไปไป ช่วยด้วย
รายการนี้ไม่มีอีกแล้ว
คอเบนวอสเวเลอร์โซชาร์จ
เพราะว่า โอ้
โอ้ย
ย
เนี่ยมันเป็นความ
อีกสองดาวก็ขึ้นนี่แล้ว
นี่มันเขาบอกแล้วไงถ้าทำความดีมันได้ดี
เออ
ทำชั่วไงมันก็เลย
ชั่ว
กำใจใครก่อเลย
กับดอก
กำดอชัก
คอกูกลัมโซชาร์จพีจีด้วย
คุณทำไมเอาไปกี่100ดาว
คอ
ยาว
อัพสตรีมดากอน
แต่เป็นความเฉยๆก็รู้นะไม่อะไร
เป็นวัดบวกหมื่น
ทำอะไรเปลี่ยน
เป็นวอตบวกหมื่นแล้ว
ไม่ไหวว่า 100 ดาวเอา
จัดไป
แถวหน้ายูนิตทุกใบบวก 10,000 มีจีหงายอยู่2ใบ
วิน เอาวินแปดเอาวิน 80 ดาว 100%
เออ
ให้โคโนดากอนเด็กคือเทสโจมตี
ปล่อยเลย
38,000 3ได้
ปล่อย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  ปล่อยเลย
ตัดผ่ามิติและก้าวเวลาส่งไปยังอีกฟ้าของโชคชะตาคือทะลุผ่ามิติ
ไอ้ที่มีแต่ตัว
ปล่อยได้ครับ
ดอริเกอร์บวกหมื่น
ไม่กัน
ให้
พลังให้เบนวอต
ด้านหลังใช่ไหม
ด้านหลัง
หนึ่ง damage ไม่มี
วันทิกเกอร์
โอ้ย
เฮ้ย
จบ battle ที่โจมตีของโคโนเจ็ตดากอนเน็กเทดทิ้งมือ
ตัวที่ ต้องได้ มันต้องเดินแล้วนี่หว่า
อยู่มั่วไปหมดเลยตอน
เฮ้ยใคร
ความหนึ่งทิ้งมือสอง
เฮ้ยมึงจะติดกูเลยเขียนนี่เหรอ
ติดเจ๋วไอ้เหี้ย
ให้โคโนเจ็ตดากอนกลับมาเป็น
เราเปิดมาจากย้อนเล่น
vanguard อีกครั้ง
มืออย่างปัญญาอ่อนเลย
กลับเป็นจีโซนทำให้สนามบุย5,000
ดีดิน
5,000
โอ้ที่สามสองใบแน่นอนว่า
บ้านะ
แล้วก็นี้โจมตี
ผม มีบาร์กับ
26,000
โอเวอร์ลากา
มาให้เล่นครับ
สองหกเลยเหรอ
ไอ้ไม่26 31
โอ้ ปล่อยเลยยิ่งปล่อยเลย
ในดีวะ
ขี้พาแวน
วันนี้โจมตี
อ้าวคนพี่
อันนี้เห็นชาร์จไป
ได้เม็ดเดียว
2รอบเหมือนกัน
เดียว นี่แหละสิ่งที่ผมใส่มาสองใบ
ก็บวกหมื่น อันนี้ตีบวก 5,000
เอาตีหนึ่งใบแน่นอนว่าผมติด
30 40 48
พุทธนา อยู่นะติด
เอา นี่ปิดได้ไหม
ตัวหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
แล้วว่าหนึ่งตัว
เอาไม่มีการเหรอ
ไอแอมไอรอน
เห็นเช็คไม่ได้อะไรเนี่ย
อีครับ
ไปเลยโคโนเจ็ตดากอน
ไป สู้
โจมตี
เอาวุธหนึ่ง
ไม่
เจเนเรชั่นเบรกบวก5,000แล้วก็ห้ามคอเกณฑ์หนึ่งขึ้นไปจากมือมาป้องกัน
แล้วมึงปล่อย
หาย นี่
ปล่อย
ตัวสอง 5,000
ทวินได้
ฮิวเหลือ 3ใบ
บอดเซคันเช็ค บอด
คออัมพลาเปิด5สับกองเยอะ
เช็ค
ไม่มีอีกแล้ว
5
รายการเนี้ย
เอง
ปักหัวควยเป็นซึมเศร้านี่
สองเองเนี่ย
ลืมพูดอีกแล้วลืมพูดก้าวข้ามเวลาแล้วไขว่คว้าอนาคตโคโนเจ็ตดากอนโจมตีใส่ vanguard
เออดีใจนะก้าวข้ามพี่เนี่ย
หนึ่งเข้าโซ
ต้องไอ้นี่แหละมึงต้องไปตัดต่ออ่ะให้
ทีละวุฒตีหนึ่งใบ
ไอ้ฝั่งมึงอ่ะเป็นไอ้ชื่ออะไรวะ
ยิงแมนบวกมือ
เฮ้ย
คนเล่นอ่ะไม่ใช่
เก่งจังเลย
คาเลซอสเหรอ
คาเลซอสอ่ะเอออีบุกิ
ไอ เหนือฟ้าใต้ล่าข้าคือที่หนึ่ง
เก่งเกิน
อะไร
มันชื่ออะไรวะหัวหน้าสาขา
แบทเทิลมีอะไร
คาซากิ
ชื่อว่าลืมคาซากิ
เออเป็นคาซากิอ่ะมึงตัดหน้าเอฟโอซีมึงเข้าไปแล้วก็เป็นโดนไอ้เหี้ยคนเจ็ดต่อย
8
โหดเด็กโหด
โซบาสองกวาดหน้า
โคตรโหด
เออ
เฮ้ย
เด็กผมเหรอ
ฮะ
โอกาสสองใบเปล่
เด็กผม
เด้งนี้
า
นี่ใช้ตัวนี้ใช้
ไอ้เหี้ย
หัวแถวเยสหัวคุย
ไม่จบอะไรวะเจอไอ้เหี้ย
จบแล้ว
มือจะหมดแล้วอีกเฮียสับได้ปะ
เกิดมาทีกลายเป็นติ๊กมัมมันซะแล้ว
สับได้ปะ
ฮะ
ยังไม่สับได้สับได้แต่
เดี๋ยวดึงฟ้าต่อย
อ่ะ
ใช่
จบแล้วครับสำหรับการ format ดีมันยาอ่อนที่เลิกเล่นเนี่ย
ขอกันสามใบ กันสามใบ
ไม่ใช่
ไปกลับมาเล่นเด็กแม่งกากกันละ
ไม่ใช่บทบาท 23
ไม่เป็นไรครับ
เทสสองได
จบไปแล้วสำหรับรายการหัวแถวเวสหัวควยนะครับผม
โลกันเข้ากัน18 กับ18 เท่ากัน
ก็เพราะ ใครอยากดูรายการ
เฟิร์สเช็ค
EP 2 EP 3 มีเด็กอะไรเล่นเนี่ยฟาร์มนิว
ทิ้งแข่งต้นไม้เอเลน
ปาโฟ
ฟาร์มนิวได้โคตร
โอ๊ย กูไม่อยากได้มึง
เอ้ยเด็กโหดกูตกมาแล้ว
คีคี
อ้อมกา
ฮิว
โอ้
ใครเล่นด้วยอ่ะ
โอ้โห
เล่นแพ้ปั๊มนิวนะเพราะว่าคี
ตาย 8 โอ้ย ไม่ก็เช็ค
ขนาดฟิลิปป้าในกลุ่ม
18
หัวล่าง
ผ่านแล้ว
เฮ้ยคุณยังไม่ได้เคลียร์ผมนะไอ้สิริปั้นตายแน่ตายแน่อะไรอ่ะ
โร สกิลดา อินซีวาคี
คุณยังไม่ได้เคลียร์กับผมนะ
อาเว
ตายแน่สิริปั้นอ่ะ
โดนไป100 ฮิต
ไอ้เหี้ยร้อยคิดอ่ะนั่งขยันกดด้วย
ได้ นั่นเลยไอ้เหี้ยดูเด็กได้มันดิ
ไอ้เหี้ย story แรกยังห้ามอยู่เลย story ต่อมากดเอง
มันมือจัด
โอเค
เขาหน้าเดี๋ยวเปิดหน้าแล้วเดี๋ยวกดเองปุ๊บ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 มันพันรอบเลย
ก็ชื่อว่า ที่โอเวอร์แล้วก็ฟิเชอร์ครบ
มันมีเดียวมันมีสายที่สามเลยเหรอ
รวมได้เหี้ยเมื่อวาน
อ่ะก็จบกันไปแล้ว
ใช่เหรอ
แต่พูดถึงฟินิชเชอร์มันจะสู้อะไรกับร้อยล้านวะ
ครับสำหรับ Vanguard D-Fight นะครับเป็นหัวแถวหัวควย
ก็ร้อยล้านเหมือนกันไง
อีกแล้ว
ไหว
อะไรหัวแถว
รอร้าน3 ปีเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูแน่ๆคิดด้วยกันเด็ก GTD 01ความ
แม่งรอร้าน3 ปีแหละรอเหี้ยอะไรสัส
เฮ้ยคุณแพ้เด็ก
แก่
รอกัน
ภาคจีเหรอเนี่ย
ไปลุยกันเลยแจ็คไปเร็ว
แพ้เหอะสไตล์เฮอริเทจมันก็แพ้แล้วพี่
โอ้โหลิเท
โคตรแก่
Go to work
ถามว่าใครอยากจะเล่นนะอย่า
โอ้ยังไม่ออกเลย
เดี๋ยวโคตรโหดบวกหมื่นออบอด
โอ้โหแรงจัด
อะไรเดโตลิเตอร์มึงรอแล้วนะไอ้เหี้ย
วันมอเทิร์นไหม
ไม่
อะไรรอ
วันมาเทิร์น
มาเต็มเลยไอ้
วันมอเทิร์น
เก่งไป
โซบะ12 บวก20,000ออบอด
มาเลย แจ็คไนเบอร์ดิที่
เฮ้ยพี่คิดดูนะถ้ามันมาเทคมาตีอ่ะ
แปลงร่าง
เอมูซ่าปลดเทคได้
เบอร์ที่
ก็กูปลดเทคได้นะ
เออทำไมมันไม่ถึงเมื่อตีวะ
กูรอดูฮีโร่อยู่
ตั้งแต่กูโหเมตานะ
ไม่มีแล้ว
โทษครับ
ต้องมีฮีโร่
ไม่ถึงเมื่อตีแต่จีเวลก็ไม่ได้เกิด
คีย์เวิร์ดไลท์ไลท์
คิดดูเอาแล้วกัน
โอ้ยเอ้ย
เออ
มีไลท์สปอยไปแล้วตัวเดิม
เทคล็อกกูมันบอกว่าอะไรเห็นโซ
ไอ้
เฮโซบะสี่ไม่ติดชื่อแวน
บะสี่
เมฆเอื่อยเหี้ย
เออ
เอมูซ่าก็ไม่ติดชื่อแวน
บอกว่าเมื่อแวนตีหรือว่าอะไร
ไม่สน มูจิรอดอ่ะ
เมื่อเห็นการโซบะสี่
ปัญญาอ่อนยืด
ซีดีลุก
เฉยๆเลย
แล้วผมรอดูเกมสอง
อ๋อเมื่อเห็นกลางโซบะสี่
หรือมากกว่า
ว่ามัน มีเด็กอะไร
มันเลยต้องโซบะตอนตี
รอ
ใช่ เอมูซ่าลุกได้ลุกได้หมดเลยโอ้โห
จากนั้น พลังแห่ง
วอนเคเคออก
อัครที่จะปกป้องโลก
วอลชั่นใหม่นะครับเทคมาตีผมจับมาเล่นเลย
พลังแห่งมนุษย์ จะโผล่มาตัวนะ
รอดูในแข่งได้นะครับเด็ก JS แน่นอน
เอาเป็นดิสเอาเป็นดิเคทมาเลย
แล้ว
อะไรอะไรสองคำสองคำนะ
เอ้ยเอางี้ไหมเดี๋ยวกูเป็นเล่นแบบเวอร์ชันเทคมาตีอ่ะเดี๋ยวจัดเด็กเทคมาตีเลย
ลงมาอะไรอะไรสองคำสองคำโยงยางโยงมา
ดูเลยนะเก่ง
fake news เลย
ไอ้ยังคุณเฟกอยู่
สแกมจัด
มาตัวนี้
เฮ้ย
ส่งเรื่องไปทางบูชิโรสเออท่าเทคตัวนี้นะ
แล้วก็โยงด่าบอกว่าการทวิตคีย์บอร์ดไอ้
เอ้ยเดี๋ยวกูจัดลองเล่นดูว่าเก่งแค่ไหน
ออกไอ้เหี้ย จบแล้วตีห้าห้าทีสองทีอ่ะ
ได้ เครับแล้วจบกันแล้วสำหรับจบเถอะเฮียกูจบคลิปมา3รอบแล้ว
ตีแรกเลย
แล้วเจอกัน ชาว
โยมมา
เหนื่อยว่ะ
โยงยาง
หมายถึงพี่เหนื่อย
โยมาโยมา